สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็มาถึง <sighs> มีรี่ จากชิบูซีโบ ประมาณ 400 กว่ากิโลเมตร โหลำบากมากขณะวันนี้ใช้ Aprilia ค่ะ เป็นรถที่ Aprilia ชีว่า750 แต่ว่าแรงมากเหมาะสำหรับนั่งคนเดียว คนซ้อนนี่ก็ยังพอโอเคอยู่แต่ว่าถนนวันนี้มันจะเป็นคลื่นค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาซ้อนต้องจับดีๆ ไอ้เท่าที่ตอนเดินทางมาเนี่ยนะคะคนซ้อนเนี่ยใช้รถมา3คันคือเปลี่ยนกันมีคาวาซากิ มี Aprilia 2คัน แล้วก็อีกคันหนึ่ง KTM ถ้าจะเทียบกับ3คันนี้นะคะ กับเพื่อนๆชาวรัชดา อยากจะบอกว่า Aprilia เนี่ยเหมาะสำหรับรถทางตรงสำหรับคนเดียวขับ แต่ว่าก็คนซ้อนก็ยังพอได้อยู่เพราะว่าจะมีโปรแกรมอยู่3โปรแกรมก็คือโปรแกรม Touring โปรแกรม Racing แล้วก็โปรแกรมRaining คือหน้าปัดเขาจะบอกไว้เวลาเรากดระบบว่าคราวนี้เป็น Touring เป็น Racing หรือว่าเป็น Raining มีฝนตก แต่ว่าการทรงตัวการเบรกนี่ก็ถือว่าโอเค ที่นั่งตอนท้ายเนี่ยก็จะไม่สูงมากนัก คนที่ซ้อนเนี่ยสามารถที่จะจับได้พอตัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่า power ค่อนข้างแรงตอนสตาร์ทออกตัวเนี่ย คนซ้อนจะหงายหลังนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าไม่จับให้มั่นดีๆนะคะ นี่คือข้อดีของ Aprilia ก็ยังไงก็ลองดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลองไปคันต่อไปที่เมื่อวาน ซ้อนดูนะคะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินข้าว
กินแล้วยังไม่ได้กินยังไม่ได้กิน
กินแล้ว
โอเคค่ะ คันต่อไปก็เป็น Kawasaki KLR 650 ที่เมื่อวานลองใช้ดู Kawasaki KLR 650 เนี่ย ที่นั่งโอเคสำหรับ passenger สำหรับคนซ้อน เพราะว่ามันช่วงนี้จะกว้างหน่อย แต่ว่ามันจะได้ระดับเดียวกับ คนขับ แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยหาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ การทรงตัวของ KLR ที่นั่งอยู่เนี่ยโอเค พอสมควร แต่ว่า speed มันไม่ค่อยไปเท่าไหร่ตอนคนนั่ง แต่ก็ยังพอโอเคอยู่ ถ้าเทียบกับ รถคันเมื่อกี้นะคะ เทียบกับ Aprilia เพราะว่าไอ้ power ของ Aprilia เนี่ยค่อนข้างแรง แต่ว่าอันเนี้ยนั่งสบายเบาะโอเคสำหรับคนซ้อนช่วงระหว่างขา แล้วก็ไม่ค่อยวืดวาดเท่าไหร่ สำหรับ KLR Kawasaki เนี่ยนะคะ เหมาะสำหรับออฟโรดมากกว่าบนท้องถนน สำหรับคนขับเนี่ย คนขี่เนี่ยยังไงเขาก็ สนุกอยู่แล้ว แต่ว่าคนซ้อนสำหรับตัวออฟโรดเนี่ย เมื่อวานลอง ลงไปที่ชายหาด ทรงตัวดีมากค่ะ ไม่ว่าจะนั่งอยู่ด้านหลัง ไม่มีปัญหาเลยสำหรับตัวออฟโรดยังไง ก็ลองดูนะคะว่ายัง ว่านั่งแบบไหน แต่ว่าคนขี่เนี่ยโอเคอยู่แล้ว แต่คนซ้อนเนี่ย อันนี้เยี่ยมเยี่ยมกว่าค่ะ ถ้าพูดถึง ต่อไปนะคะเป็น KTM ที่เราลองเมื่อวานนี้ อันนี้ที่พูดถึงนะคะ เฉพาะคนซ้อน KTM 950 SM การทรงตัวดีมาก ถ้าพูดถึงคนซ้อนเนี่ยดีมาก เพราะว่าช่วงเบาะเนี่ยมันเป็น ขึ้นมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนขี่รถเนี่ยตัวสูง คนซ้อนเนี่ยจะมองเห็นด้านหน้าได้ชัดมาก แล้วก็ ในการทรงตัวระหว่างขาหนีบระหว่างคนซ้อนเนี่ยค่ะ มันจะทำให้หนีบคู่ขนานกับรถ แล้วช่วงรถเนี่ยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการทรงตัวอยู่บนรถ KTM เนี่ย จะทรงตัวได้ดีกว่าสำหรับคนซ้อน มันจะเป็นรถไม่ใช่ออฟโรดแต่มันเป็น motard แต่ว่า สำหรับคนซ้อนนะที่คิดว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนี่ย คือพอปิดหมวกกันน็อกพอดีท่อไอเสียมันจะอยู่สองด้านด้านบน ซึ่งอันนี้เขา modify มาเล็กน้อย มันก็จะทำให้มีควันออกมาค่อนข้างเยอะ เวลานั่งนี่ก็จะได้กลิ่นท่อไอเสียเยอะมากทำให้แบบรู้สึกปวดหัว แล้วก็ช่วง ตรงเนี้ยมันจะทำให้ช่วงท้ายอะค่ะ สั่นมากค่อนข้างสั่นค่อนข้างเยอะ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะกับทางไกลเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นคนซ้อนระยะไกลๆ แต่ว่าถ้าระยะทางใกล้ๆ ประมาณไม่เกิน200กิโลอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็น ทางเรียบปกติเนี่ย คิดว่าเหมาะสำหรับคนซ้อนนะคะ ก็สำหรับ KTM รุ่นนี้ เหมาะสำหรับ ระยะทางที่ไม่ไกลนักสำหรับคนซ้อน ต่อไปนะคะก็ผ่านมา Aprilia Chivas แล้วก็ Kawasaki KLR แล้วก็ KTM 950 SM ต่อไปก็จะเป็นคันสุดท้ายนะคะ ที่ได้ลองกันก็คือคันนี้ Aprilia Mana 850 ซึ่งจะเป็น กึ่ง automatic คล้ายๆสกูตเตอร์ เบาะจะต่างจาก Aprilia คันเมื่อกี้คือค่อนข้างจะสูงกว่า แล้วแฮนด์จับของคนซ้อนเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นเวลาออกตัวแรงๆเนี่ย มันจะหงายหลัง ซึ่งทำให้การจับทรงตัวของคนซ้อนเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะเป็นpower ค่อนข้างสูง แต่ว่ามีอีกอันนึงที่จะบอกเพราะว่าเครื่องยนต์มันค่อนข้างจะร้อนตรงช่วงระหว่างขาเวลานั่งไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะร้อนตรงช่วงขาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าระบบก็โอเค มันจะมีตัว manual สำหรับเปลี่ยนตรง ปุ่มกดนะคะ ให้ดูตรงนี้เป็น sport gear สำหรับเปลี่ยนเป็นธรรมดากับ เป็นสกูตเตอร์ แต่ว่า ก็โอเค อันหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบคือที่จับมันอยู่ด้านหลัง เวลาขับไปเร็วๆแรงๆ แล้วก็ทางไกลเนี่ย มันจะต้องหันไปจับด้านหลังแบบนี้มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าก็พูดถึงรวมๆก็ถือว่าใช้ได้อะค่ะ แต่ว่า ส่วนมากรถกึ่งสปอร์ตแบบนี้เหมาะสำหรับขับคนเดียวมากกว่า ค่ะก็ สบายๆ ตอนนี้ละ ขับมาจนเมื่อย ซ้อนมาจนเมื่อยไม่ได้ขับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาชมพระอาทิตย์ตกดินกันที่มีรี่นะคะ ชายหาดยาวที่นี่อากาศกำลังดีเลยค่ะ ยังไงเราตามกันไปชมพระอาทิตย์ตกดินกันต่อไปนะคะ